สวัสดีครับ Banana Clinic นะครับ วันนี้เราอยู่กันที่ Banana Clinic สาขาบางปูนะครับ วันนี้คุณหมอเดินทางมาทำเคสให้น้องกวางนะครับ นี่เป็นเคสหลังทำเสร็จทันทีครับน้องกวางนะครับ น้องกวางเดินทางมาจากไหนเอ่ย
จากสมุทรสาครค่ะ
สมุทรสาครเนาะอันนี้เป็นงานเสริมใหม่นะครับ เป็นทรงจมูกดอลลี่นะครับ คุณหมอออกแบบให้เหมาะกับโครงหน้านะครับ น้องอยากได้ slope ปลายพุ่งนะครับ แล้วก็อยาก หน้าเฉี่ยวไปเลยเนาะทำทีเดียวให้จบนะครับ แล้วถามนิดนึงครับ น้องกวางตอนนี้คือ เสริมจมูกครั้งแรกใช่ไหมครับ
ครั้งแรกค่ะ
ครั้งแรกเนาะแล้วรู้สึกยังไงบ้างเอ่ย
ชอบค่ะชอบไม่เจ็บ
ที่สำคัญคือไม่เจ็บเลยเนาะ
<laughs> ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นทรงจมูกดอลลี่นะครับ คุณหมอออกแบบให้นะครับ ให้เหมาะกับความต้องการของคนไข้ ซึ่งก่อนทำเนี่ยเราจะให้ปรึกษาคุณหมออยู่แล้วปรึกษาทรงก่อนเนาะใช่ไหม
ใช่ค่ะปรึกษาก่อน
เอารูปให้คุณหมอดูนะครับ ว่าอยากได้ประมาณไหนนะครับ ของเดิมของน้องกวางเนี่ยจะเป็นคนที่โครงหน้าสั้นนะครับ เดี๋ยวเราดูกันนะครับ เดี๋ยวให้ดูรูป before นะครับ นี่นะครับคือรูป before ของน้องกวางนะครับ เป็นคนที่โครงจมูกสั้นนะครับ แล้วก็ ดูหน้าผากสูงนะครับ แล้วก็มีฮัมเล็กน้อยนะครับ จะเห็นได้ชัดว่าโครงจมูกไม่ได้เรียบนะครับเนี่ยนะครับ แล้วเรามาดูหลังทำเสร็จทันทีนะครับ นี่ นะครับ นี่เป็นงานเสริมใหม่หลังทำเสร็จทันทีนะครับ จะเห็นได้เลยว่าไม่มีอาการเขียวช้ำเลยนะครับ คุณหมอทำใช้เวลานานไหมครับ
ไม่นาน
ไม่นานด้วยเนาะ แล้วก็จะเห็นว่าไม่เขียวช้ำเลยนะครับ เดี๋ยวรบกวนน้องกวางลุกขึ้นนั่งนิดนึงจ้า โอเค นี่คือ หลังทำเสร็จทันทีเลยนะครับ แต่ตอนนี้คือจะเห็นว่าระหว่างคิ้วนะครับ จะดูสูงนิดนึงเนื่องจากบวมยาชานะครับ ของเราใช้เพียงแค่ยาชานะครับ ไม่ได้ใช้ยานอนหลับ จริงๆนี่ก่อนทำนี่กลัวการผ่าตัดไหม
กลัวมาก <laughs> ใช่
กลัวมากเลยเนาะ แต่เจ็บไหม
ไม่เจ็บ
ไม่เจ็บนะครับ โอเค งั้นเดี๋ยวรบกวนฝากน้องกวางแนะนำเพื่อนๆทีครับว่าใครที่กำลังอยากเสริมใหม่
ใครที่อยากเสริมก็แนะนำมาค่ะไม่เจ็บแบบที่คิดไว้ค่ะ
ก็จริงๆเพื่อนที่ทำจมูกมาแล้วแนะนำอีกทีหนึ่งเนาะ
ใช่
เห็นรู้จักคลินิกได้อย่างไรครับ
ดูจาก Facebook ค่ะดูเพจค่ะก็ศึกษามาหลายที่เหมือนกันค่ะ
แล้วมีเพื่อนทำจากที่นี่ไปด้วยไหม
มีค่ะมีเพื่อนที่ทำจากที่นี่ไปไม่บวมนานไม่เขียวค่ะ
อ๋อก็เลยเลือกตัดสินใจมาที่ Banana Clinic เนาะ
ใช่ค่ะทรงก็สวย
ทรงก็สวยนะครับ นี่จะเห็นเลยว่า จริงๆอยากได้ทรงประมาณไหนเอ่ย
อยากเนี่ยค่ะถูกใจว่ะ <laughs> ใช่ค่ะ
ถูกใจเนาะ โอเคก็ยังไงลูกสาวคุณหมอกล้วยก็ฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับปลายปีนี้เราก็จะมีโปรโมชั่นฉีดยาลดบวมให้หลังทำด้วยนะครับไม่ต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่มเติมนะครับดังนั้นใครที่ติดงานหรือต้องรอวันหยุดยาวๆนะครับบอกได้เลยว่าไม่ต้องกังวลเลยนะครับคุณหมอใช้ยาดีนะครับฉีดให้กับคนไข้แล้วก็จะได้ พักฟื้นน้อยนะครับแล้วก็ของเราเนี่ยก็คือบอกได้เลยว่าทรงนี่ตามความต้องการของคนไข้แน่นอนนะครับโอเคยังไงฝากไลค์ฝากแชร์ด้วยนะครับมีใครอยู่โซนแถวสมุทรปราการก็มารับบริการที่บางปูได้จ้า โอเคขอบคุณครับ